การใช้บัตรดิจิทัลในการซื้อสินค้าภายในโรงเรียน วิธีการเติมเงินทำได้สองวิธี วิธีที่หนึ่ง เติมเงินที่จุดเติมเงินของโรงเรียน โดยมีทั้งหมดสามจุด จุดที่หนึ่ง โรงอาหารทศวรรษ อาคาร Phraharuthai จุดที่สอง ประชาสัมพันธ์อาคารคุณพ่อปิโอดอน จุดที่สาม โรงอาหารอาคาร ห้าสิบ ปีปิติพร สำหรับวิธีการเติมเงินที่จุดเติมเงิน สามารถทำได้ง่ายๆนะคะ ขั้นตอนแรก นักเรียนแจ้งจำนวนเงินที่นักเรียนต้องการ ขั้นตอนที่สอง ยื่นบัตรให้เจ้าหน้าที่ ขั้นตอนที่สาม เจ้าหน้าที่จะทำการเติมเงินในบัตร และขั้นตอนที่สี่ รับบัตรคืนเพื่อนำไปซื้อสินค้าได้เลยค่ะ การเติมเงินวิธีที่สอง คือการเติมเงินผ่านแอปพลิเคชัน School Bright ขั้นตอนแรกไปที่หน้าแรกของแอปพลิเคชัน School Bright จากนั้นเลือกเมนูเติมเงิน หลังจากนั้นเลือกจำนวนเงินที่ต้องการเติม ซึ่งในขั้นตอนนี้นักเรียนสามารถระบุจำนวนที่ต้องการเติมเงินได้นะคะ จากนั้นกดปุ่มยืนยัน บันทึกภาพ คิว อาร์ Code หรือแคปหน้าจอไว้ และสามารถนำ คิว อาร์ Code ไปทำการสแกนจ่ายในแอปพลิเคชันธนาคารได้เลยค่ะ เมื่อนักเรียนต้องการซื้อสินค้าที่ร้านค้า ให้นักเรียนแจ้งสินค้าที่นักเรียนต้องการ จากนั้นพนักงานจะทำการกดราคาสินค้า นักเรียนอย่าลืมตรวจสอบราคาสินค้าที่แสดงบนหน้าจอด้วยนะคะ หากราคาสินค้าถูกต้องแล้ว ก็ใช้บัตรทาบไปที่ตัวเครื่องได้เลยค่ะ เมื่อการชำระเสร็จเรียบร้อย หน้าจอจะแสดงข้อมูลของนักเรียน พร้อมกับจำนวนเงินคงเหลือค่ะ การเช็คยอดเงินคงเหลือในบัตร สามารถเช็คได้ผ่านเครื่องอัตโนมัติ เพียงแค่ใช้บัตรของนักเรียนทาบไปที่ตัวเครื่อง เครื่องก็จะแสดงข้อมูลของนักเรียน และจำนวนคงเหลือในบัตร โดยมีทั้งหมด สาม จุดนะคะ จุดแรก โรงอาหารอาคาร Phraharuthai จุดที่สอง อยู่ที่บริเวณอาคารคุณพ่อปิโอดอน จุดที่สาม โรงอาหารอาคาร ห้าสิบ ปีค่ะ นอกจากนี้ยังสามารถเช็คยอดเงินผ่านแอปพลิเคชัน School Bright ได้อีกด้วยนะคะเมื่อนักเรียนมีการใช้จ่ายผ่านบัตร หรือมีการเติมเงินในบัตร แอปพลิเคชัน School Bright ของนักเรียน จะมีการแจ้งเตือนประวัติการใช้งานทุกครั้ง การใช้งานบัตรนักเรียนดิจิทัล นอกจากทำให้สะดวกในการซื้อสินค้าแล้ว ยังสอดคล้องกับมาตรการในการป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า ในการลดความเสี่ยง เลี่ยงสัมผัส เลี่ยงการติดเชื้อค่ะ